การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ หลังจากที่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทรงปราบจลาจลในปลายสมัยธนบุรีเสร็จสิ้นแล้ว ได้ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมายังฝั่งกรุงเทพ ซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อ พ.ศ. 2325 การปกครองในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น การปกครองส่วนกลาง มีอัครมหาเสนาบดีสองตำแหน่ง คือ สมุหกลาโหมหัวหน้าทหาร และสมุหนายกหัวหน้าพลเรือน การปกครองส่วนภูมิภาค แบ่งหัวเมืองออกเป็นสามประเภท หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราช กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 จนถึงก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. 2475 มีการทำสนธิสัญญาเบาว์ริงกับอังกฤษ ใน พ.ศ. 2398 โดยพระนางเจ้าวิกตอเรียได้แต่งตั้งให้เซอร์จอห์น เบาว์ริงเป็นราชทูตเข้ามาเจรจา สาระสำคัญของสนธิสัญญาเบาว์ริง สนธิสัญญานี้จะแก้ไขการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ จนกว่าจะใช้แล้ว10 ปี และในการแก้ไขต้องยินยอมด้วยกันทั้งสองฝ่าย และต้องบอกล่วงหน้า1 ปี ด้านการปกครอง ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการปฏิรูปการปกครอง เป็นการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่ โดยมีลักษณะคือ การปกครองส่วนกลาง โปรดให้ยกเลิกการปกครองแบบจตุสดม
การปฏิรูปกฎหมายและการศาล ในรัชกาลที่สี่ ทรงตรากฎหมายขึ้นหลายฉบับเพื่อให้ทันสมัยและเหมาะสมกับสภาพบ้านเมือง ในรัชกาลที่ห้า การปฏิรูปกฎหมายและการศาลครั้งสำคัญ โดยมีกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เป็นบิดาแห่งกฎหมาย ด้านการศึกษา สมัยรัชกาลที่ 3 ทรงว่าจ้างคณะมิชชันนารีอเมริกันมาสอนภาษา สมัยรัชกาลที่ 4 ได้ตั้งโรงเรียนชายที่ตำบลสำเหร่ สมัยรัชกาลที่ 5 ได้ปฏิรูปการศึกษาครั้งสำคัญ ผลที่เกิดหลังการปกครอง 1. ปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย 2. การจัดปกครองอำนาจสูงสุดในการปกครองอยู่ที่ประชาชน 3. ในสมัยรัชกาลที่ 7 ได้ประกาศใช้พระธรรมนูญศาลยุติธรรม 4. มีการเอาวัฒนธรรมตะวันตกมาใช้ 5. ยกเลิกการแต่งตัวบรรดาศักดิ์ขุนนางข้าราชการ 6. ส่งเสริมยกย่องสถานภาพของสตรีให้สูง 7. หลวงประดิษฐ์มนูธรรมได้หาทางแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของชาติ 8. ในสมัยจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีได้ดำเนินนโยบายสร้างชาติทางเศรษฐกิจ 9. คณะราษฎรได้กำหนดใช้การศึกษาเป็นหนึ่งในหกประการที่จะบริหารชาติบ้านเมือง 10. รัฐบาลได้วางแผนการศึกษา 11. กิจการหนังสือพิมพ์ได้เจริญขึ้นตามลำดับ 12. นิยมสร้างตัวอาคารแบบตะวันตกแต่มีหลังคาทรงไทย สภาพสังคมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีการแบ่งชนชั้น 1. เจ้านายได้แก่ พระมหากษัตริย์และพระราชบรมวงศานุวงศ์ 2. ขุนนางและข้าราชการ 3. ไพร่ 4. ทาส ชนชั้นต่ำสุดในสังคมไทย
รัตนโกสินทร์สมัยปฏิรูปประเทศ วิกฤตการณ์ทางการเมืองและการล่าอาณานิคมของชาวตะวันตก 1. การผ่อนหนักเป็นเบา 2. การปฏิรูปประเทศบ้านเมืองให้ทันสมัย 3. การผูกมิตรกับประเทศมหาอำนาจในยุโรป
นโยบายผ่อนหนักเป็นเบา 1 ยอมทำสนธิสัญญาเสียเปรียบคือสนธิสัญญาเบาริ่งกับอังกฤษ ในสมัยรัชกาลที่สี่ แม้ทรงทราบดีว่าเสียเปรียบ แต่ก็พยายามไม่ให้เสียเปรียบ มากที่สุด 2 การยอมเสียดินแดนโดยสละดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาดินแดนส่วนใหญ่ของชาติเอาไว้ โดยยอมสละดินแดนให้ฝรั่งเศสกับอังกฤษ ถือว่าเป็นมาตรการที่ สำคัญที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อรักษาเอกราชเอาไว้
นโยบายผ่อนหนักเป็นเบา 1. การยอมเสียดินแดนแก่ชาติตะวันตกเพียงสองชาติ คือ ฝรั่งเศสและอังกฤษ ผลเสีย 1. ทำให้ไทยต้องเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตให้แก่คนอังกฤษ 2. ทำให้อังกฤษเป็นชาติอภิสิทธิ์ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง ในสมัยรัตนโกสินทร์ ยุคปฏิรูปบ้านเมืองรัชกาลที่สี่ 1. ทรงได้รับแนวคิดจากชาวตะวันตก 2. เพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้า 3. โปรดให้จัดตั้งโรงพิมพ์หลวงขึ้นมีชื่อว่า โรงอักษรพิมพการ 4. ให้ราษฎรมีโอกาสได้ถวายฎีการ้องทุกข์ได้สะดวก 5. ทรงประกาศให้เจ้านายและข้าราชการทำการเลือกตั้งตำแหน่ง 6. การปรับปรุงระบบการศาล 7. ทรงเปลี่ยนแปลงพระราชพิธีการถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา โดยพระองค์ทรงเสวยน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ร่วมกับขุนนางและข้าราชการ 8. ทรงริเริ่มการจัดการกองทหารแบบตะวันตก ยุคปฏิรูปบ้านเมืองรัชกาลที่ห้า สาเหตุสำคัญในการปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ห้า 1. ปรับปรุงประเทศให้เจริญก้าวหน้า 2. การปกครองแบบเก่า อำนาจการปกครองบ้านเมืองตกอยู่กับขุนนาง
การปฏิรูปการปกครองส่วนกลางของรัชกาลที่ห้า จัดตั้งกรมขนาดใหญ่ 12 กรม 1 กระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่บังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือรวม ทั้งเมืองประเทศราชทางเหนือ 2 กระทรวงกลาโหม มีหน้าที่บังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายใต้ รวมทั้งเมืองประเทศราชทางใต้ 3. กระทรวงการต่างประเทศ มีหน้าที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศ 4. กระทรวงวังมีหน้าที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องในพระราชสำนักและพระราชพิธีต่างๆ ตลอดจนพิจารณาคดีแทนพระมหากษัตริย์ 5. กระทรวงเมือง มีหน้าที่จัดการเกี่ยวกับความปลอดภัยในพระนคร ดูแลรักษา บัญชี คนดูแลเกี่ยวกับคุก ดูแลกิจการตำรวจ ภายหลังเปลี่ยนเป็นกระทรวงนครบาล 6. กระทรวงเกษตร ราธิการมีหน้าที่จัดการเรื่องการเพาะปลูกป่าไม้เหมืองแร่ ค้าขาย ขุดคลอง รวมทั้งโฉนดที่ดิน เริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 7. กระทรวงพระคลังมหาสมบัติมีหน้าที่จัดการเกี่ยวกับภาษีอากรรายรับรายจ่ายของแผ่นดิน ตลอดจนรักษาทรัพย์สิน สมบัติของแผ่นดิน 8. กระทรวงยุทธ นาธิการมีหน้าที่ดูแลเรื่องการทหารทั้งทางบกทางน้ำทางเรือ 9. กระทรวงธรรมการมีหน้าที่จัดการเกี่ยวกับศาสนา การศึกษา การพยาบาล และพิพิธภัณฑ์ 10. กระทรวงโยธาธิการมีหน้าที่จัดการเรื่องการก่อสร้างต่างๆ ตลอดจนไปรษณีย์โทรเลขและรถไฟ 11. กระทรวงยุติธรรมมีหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาคดี โดยรวมการพิจารณาพิพากษาคดีที่กระจายอยู่ตามกระทรวงต่างๆเข้าด้วยกัน 12. กระทรวง มณฑาธิการมีหน้าที่ดูแลรักษาพระราช อาณาจักรตลอดจนพระราชกำหนด กฎหมายและหนังสือราชการต่างๆ ผลของการปฏิรูปการปกครองของรัชกาลที่ 5 1. ก่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวในราชอาณาจักร การปกครองส่วนภูมิภาคในรูปมณฑลเทศาภิบาลโดยศูนย์รวมอยู่ที่กรุงเทพ 2. รัฐบาลไทยกรุงเทพ มหานครสามารถขยายอำนาจควบคุมพื้นที่ในราชอาณาจักรเกิดความเป็นเอกภาพทางการเมือง 3. ทำให้ กลุ่มผู้เสียประโยชน์ จากการปฏิรูปการปกครองพากันก่อปฏิกิริยาต่อรัฐบาลที่กรุงเทพ จะเห็นได้จากกบฏ ผีบุญอีสาน ร.ศ. 121 กบฏเงี้ยวเมืองแพร่ ร.ศ. 121 กบฏแขกเจ็ดหัวเมือง ร.ศ. 121 แต่รัฐบาลก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยรัชกาล รัตนโกสินทร์ยุค ปฏิรูปเมืองรัชกาลที่ 6 การปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ 6 1. จัดตั้งดุสิตธานี เพื่อเป็นการทดสอบการปกครองแบบประชาธิปไตย โดยสร้างนครจำลองพระราชทานนามว่าดุสิตธานี เดิมตั้งอยู่ที่พระราชวังดุสิตต่อมาย้ายไปอยู่ที่พระราชวังพญาไท 2. โปรดให้มีการบริหารงานในดุสิตธานีโดยวิธีการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตย มีการเลือกตั้งในระบบพรรคการเมือง การปรับปรุงการปกครองส่วนกลางของรัชกาลที่ 6 1 จัดตั้งกระทรวงใหม่คือกระทรวง ราธิการซึ่ง ในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงยกเลิกไป กระทรวงทหารเรือ กระทรวงพาณิชย์ 2. ทรงยกเลิกกระทรวงนครบาล รวมเข้ากับกระทรวงมหาดไทย 3. ทรงเปลี่ยนชื่อกระทรวงโยธาธิการเป็นกระทรวงคมนาคม พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ ยุคปฏิรูปบ้านเมืองรัชกาลที่ 6 การปรับปรุงการปกครองส่วนภูมิภาคของรัชกาลที่ 6 1. ทรงปรับปรุงเขตการปกครองของมณฑลบางมณฑล 2. รวมมณฑลเป็นภาคแต่ละภาคมีอุปราช เป็นผู้บังคับบัญชาทำหน้าที่ตรวจตราควบคุมดูแลบริหารงานของสมุหเทศาภิบาลมณฑลในภาคนั้น 3. เปลี่ยนคำว่าเมืองเป็นจังหวัด การขยายกิจการทางทหารของรัชกาลที่ 6 1. ทรงจัดตั้งกรมทหารเรือกองบินและสร้างสนามบินขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 6 มีเหตุการณ์รศ. 130 ในปีพุทธศักราช 2445 ได้มีนายทหารและพลเรือกลุ่มหนึ่งได้เตรียมการยึดอำนาจเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบอบประชาธิปไตย แต่รัฐบาลได้ล่วงรู้เหตุการณ์จึงได้จับกุมกบฏเหล่านั้น รศ. 130 จำคุกและได้รับบทลงโทษและให้อภัยโทษในภายหลัง พัฒนาการด้าน การเมืองการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ยุคปฏิรูปบ้านเมืองรัชกาลที่ 7 พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองสมัยรัชกาลที่ 7 1. ทรงแต่งตั้งอภิรัฐมนตรีสภาเพื่อเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดินมีสมาชิกประกอบด้วย พระบรม วงศานุวงศ์ขั้นสูง 5 พระองค์ ทรงแต่งตั้งองค์ 2. ทรงแต่งตั้งองค์คณะรัฐมนตรีสภา มีหน้าที่พิจารณาถวายความคิดเห็น เกี่ยวกับการร่างกฎหมายที่ออกใหม่และการบริหารราชการด้านต่างๆ 3. ทรงแต่งตั้งเสนาบดีมีหน้าที่ในการถวายคำปรึกษาแด่พระองค์ หรือปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายงานในกระทรวง ในหน้าที่ของ เสนาบดีสมาชิกสภาประกอบด้วยเสนาบดีบังคับบัญชากระทรวงต่างๆ การปรับปรุงการบริหารราชการส่วนกลาง การเกิดสงครามโลกครั้งที่สองทำให้เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ประเทศไทยได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก รัฐบาลจึงมีนโยบายลดหน่วยราชการ จึง รวมกระทรวงคมนาคมกับกระทรวงพาณิชย์เข้าด้วยกันเรียกว่ากระทรวงพาณิชย์และการคมนาคม การปรับปรุงการบริหารส่วนภูมิภาค 1. ยกเลิกมณฑลบางมณฑลที่ตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 โดยรวมมณฑลหลายมณฑลเข้าด้วยกัน 2. ยุบ เลิกจังหวัดบางจังหวัด การเปลี่ยนแปลงการปกครองสมัยรัชกาลที่ 7 เปลี่ยนจาก 1 เปลี่ยนจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย 2 คณะราษฎรประกอบด้วยทหารบก ทหารเรือและพลเรือน นำโดยพันเอกพระยาพหลพลพหยุเสนา หัวหน้าฝ่ายทหารคือจอมพลแปลก พิบูลสงครามหัวหน้าฝ่ายพลเรือนคือนายปรีดีพนมยงค์หรือหลวงประดิษฐ์ธรรมนูญ เข้ายึดอำนาจและส่งผู้แทนเข้าเฝ้ารัชกาลที่ 7 ซึ่งพระองค์ทรงยอมรับข้อเสนอของคณะราษฎรและทรงพระราชทานพระรัฐธรรมนูญฉบับถาวรเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 ซึ่งเราได้ถือว่าวันที่ 10 ธันวาคมทุกปีเป็นวันรัฐธรรมนูญ 3. วันที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองคือวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 4. พระมหากษัตริย์องค์แรก ของการปกครองแบบประชาธิปไตยและอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญคือรัชกาลที่ 7 5. นายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยคือ พระยามโนปกรณ์นิติธาดา การปรับปรุงการปกครองสมัยรัชกาลที่ 7 1. จัดตั้งสภาต่างๆ เพื่อช่วยบริหารราชการแผ่นดิน 2. เตรียมจัดการปกครองท้องถิ่นในรูปแบบเทศบาล เพื่อให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการปกครองตนตามแบบอย่างชาวตะวันตก มีการร่างกฎหมายและเตรียมให้ราษฎรเลือกตั้ง 3. จัดทำร่างรัฐธรรมนูญ โปรดเกล้าให้ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศร่างรัฐธรรมนูญ การเมืองการปกครองไทยภายใต้บรรยากาศของรัฐประหาร การพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของไทยไม่ราบรื่นช่วงปีพุทธศักราช 2490 เป็นต้นมาจนถึงพุทธศักราช 2549 มี การก่อรัฐประหารหรือยึดอำนาจจากฝ่ายทหารรวมทั้งสิ้นแล้ว 9 ครั้ง ดังตารางต่อไปนี้ การเมืองการปกครองของไทยในยุคกระแสประชาธิปไตย มีความขัดแย้งทางการเมืองในสังคมไทยอย่างรุนแรงทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ และ รักความเป็นธรรมต้องบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก กรณีวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 หรือวันมหาวิปโยค กรณีวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 เหตุการณ์พฤษภาทมิฬ พุทธศักราช 2535 สิ้นสุดลง มีการจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น